ผมพี่น้องป้องไปสวัสดีครับมื้อนี้โอ้ปรากฏน้ำแดงมามื้อแรกครับ
ตัวงามบ่จะ
โอ้เป็นสวยไงเลยเดี๋ยวมื้อแรงสิมาเด้อ
ครับผมมาเลยครับผม
เบิ่งดูตัวปลาโอ้มื้อนี้เสียนนกเอิ้นเลยครับมื้อนี้ตะเกาเราบ่เอิ้นเลย เสียเรียน
บ่หันได้อยู่
เปิดเปิดเปิด
บ่ได้
ถ่ายรูปแล้วพ่อลูกไส้เห็น กรุงเทพ
โอ้ยหนึ่งตัวแล้วครับโอ้เอาปรากฏขึ้นตัวงามเนี่ยมื้อนี้ ไหน
บ่ได้ไม่ได้บอกมา
ไปเด้
ไป
ไหนเสียนัน แม่ นี่ครับพี่น้องเบื้องบาทนี่ครับพี่น้อง ยกขึ้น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  บ่มีอย่างไหนเต็มอยู่ทั้งไต เอามือนี่ปลาเขาเด้อพี่น้อง น้ำแดงมือแรกครับน้ำแดงมือแรกมือแรกนี่สนั่นหวั่นไหวครับ
บ่แรงเบิ่งบ่ได้
เบิ่งบ่ได้ครับมือแรก
เขาจะย่ำไหนมันรู้มันเขาย่ำไหนมันเวียนกว้างมัน
เดี๋ยวดู น่าใช้นี่ครับพูดถึงมาเอาปลาใส่ปลาใหญ่เฮาโชว์ปลาใหญ่ดู จักโลปลาเพียบ่ ตะเพียนมา
เพียน มันไปยังตุ้ง
ไอ้รู้ชกชก ไอ้ท้องมานี่โดดเขาตรงไหมๆเลยนี่ นี่ตะเพียนสดๆครับ ผู้เฒ่าเป็นไงครับ
บ่ได้จักตัว
มาโดดไป
โดนแล้ว
แต่ยขึ้นได้ไม่ตัวใหญ่
บ่ได้จักตัว
มาโดดหรือเปล่า
โอ้ยแต่กินกาแฟแล้ว
อันนี้คนสอนเฮ็ดเฮียครับนี่คนสอนผมเฮ็ดเฮียปรากฏดิ ขัน เป็นนรกมันบ่เนาะครับ
โอ้ยได้ปลาขาวตัวหนึง
เอามาโดดหรือเปล่าครับ
หัวก็มา
โอ้ปลาขาวไข่พี่น้อง มื้อนี้เป็นนรกหลายครับโอ้ พ่อพ่อครับเส้นตรงครับมื้อนี้ ซีดจนยาวเคล็ดครับ ไอ้จืนไปใส่ไอ้จืน
สงสัยสิออกงานเหรอมื้อนี้ว่าได้ยินว่าออกงานก็ไปใส่
ฮะ ไปงานบ่ น้ำแดงมือแรกครับ อู้เส้นตุงถือปลาอีแป้งมัน
น้ำแดงมากเลย
โอ้ปลาเพี้ยนี่ดิหัวหน้าจวบบอกเอาไปเรื่อยครับขายซะ ของไผ ไปดักดักเนี่ย
ไอ้แบบเพียน
เจ้าบาทโลโลหกสิบบ่
โอ้บ่ได้ขายแล้วครับ
เอาคือบ่ขายแน่ครับขายแน่ตัวเดียวหนึ่ง
เอาไปกิน ตัวเดียว
มันไม่มีหมูขายผมซะ
เดี๋ยวเอาอีกอยู่ครับนี่
เสียวอีกอยู่ที่ อู้เพิ่นบ่ขายเนาะ
นั่น
ลาบใส่
ถ้าถ้าใส่นะก็ได้ ยกแล้วปลาเพีย
ปลาตะเพียน
ขอปลาเพียก่อนนึงไง
บ่ เอาปลาเพียไปลาบเนี่ย
ไม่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 
อ่าน เอาคานไปเลยวะ พี่น้องครับ บรรยากาศน่าใจ คือว่าได้ปลาเพียตัวนึงบ่ น่าใจได้ปลาเพียตัว
สองสอง
เอาเอาปลาเพียให้น้ำเนี่ยสองตัว ฮะ เอาให้แน่ที่เป็นก้อยเที่ยงชูพอว่ากินนี่ไหม
คนจะเอาไปก้อยสู้พอกิน
เออ ว่าให้น้ำให้น้ำ เออกะสิเอาน้ำเล่าละต้องให้อยู่ดอก ครับพี่น้องปลาเพียวงนึงเพิ่นบ่ขายเลยเจ้าของเพิ่นเพียง แต่ว่าน่าจะได้น้ำน่าใช้นี่แหละครับ เพราะว่าน่าใช้น่าจะคัดคืนบ่ได้ บังคับเอาเลยครับนี่ครับสิบห้ามาบังคับเอาปลาเพียครับ จะให้หรือไม่ให้ต้องให้นะ <laughs> เอาอันขึ้นมาได้ตัวหนึ่ง
เนี่ยของมันน่าละมันไว้
ปลาตะเพียนเอาปลาตะเพียนเลยไปลาบเอาให้ท่าปลาเพีย
อืม
ใส่ออก เออได้สองตัวมันบ่
ต้องตัว
อู้บักงามเลยว่ะครูท่องนี่ดิ อันนี้ ภาษาไทยเขาเอิ้นปลายังเกาะปลาตับยังเกาะ
ประกำ
ภาษาไทยเอิ้นยังเกาะพ่อกัน
กาปากกา กา
ปลากานะครับภาษาไทยเรียกปลากา มันมีหลายชื่อปลานี่หนึ่งปลาอีกำ สองปลากาสามบ้านเฮาเอิ้นปลาเพี้ย
ปลาเพี้ย เพี้ย
อันนี้หกโล
โอ้โห
อันนี้เอาสองตัวนี้
แม่ลูกอ้วน แม่ลูกอ้วนได้กิน
ใครดิ วันนี้มากับครูทงครับ
กินบ่มีน้ำนมเลย
มาลอย เอาปลา เปื้อนเมดแล้วครับมือนี้ พี่น้อง น่าใส่เครื่องแกะเครื่องแถมมือเก่าแล้วครับ อันนี้หน้ามิซักเอื้อนเพื่อนเป็นหน้าครับพี่น้องทั้ง เมีย
อันนี้ออกไล่แค้น
ปลาอีแปง เพราะขันบ่ได้อีดีดี แต่ว่าผมว่ามือแรกมันจะกิน น้ำแดงว่ามือแรกว่าแม่นบ่นี่มือว่านบ่แดง
มื้อนี้น้ำงาม
เออเดี๋ยวมือแรกสิมาบ่แน่คุณหนุ่มสี่ร้อยมาชิดปรากฏนะครับเอาเงี้ยไว้จากโปงเลยเด้อ
บ่กินตายหามดิ
เอาบอกเอาเงี้ยไว้ให้กินเมื่อกี้ก็ช่างมัน <laughs> เดี๋ยวมือแรกสิมาเอา ครับพี่น้องเขาก็ได้ปลาอีกำ
ไม่ได้เอาเบ็ดมา ก้อย
ก้อยลาบเทียงครับพี่น้องเอาบีใส่
ลาบลาบ แต่ว่าจะจะถิ่มบี ถ้าถิ่มบีนี่
บีเอาบีใส่ขมอำลำหวานครับ
โอ้ไปใส่ไงก็กินได้ได้
แต่ว่า เอาที่เราหยอดเอาหยอดหยอดให้เอา
<laughs>
ครับ
ไปใส่ทีเดียว
แต่ที่เดียวกินบ่ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณทกเราจะจัดการลาบหรอก <laughs> กลับไปดีละ ปลาอีกำนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวคุณหนุ่มพาไปทั่วสะพานอีกรอบแล้วก็จะได้ลงคลิป พี่น้องป้องไปทุกคนทุกคน โอ้ นี่ครับเสียเพิ่นเพียงไหนคือเปลี่ยนอาชีพ เสียเพียงไหนคือเปลี่ยนอาชีพ
โอ้หนาฝนหนาฝนฤดูหาปลา
<laughs> เปลี่ยนอาชีพครับจากนักทิศปรากฏมาทิศปลาขาวครับมื้อนี้เบิ้งผู้ใดอุปกรณ์ปรากฏเพิ่นก็มีแต่ว่าบ่ทิศ
ยาบ่สู้กัน
แต่ว่าปรากฏตัวงามเจ้าได้พ่อโลอยู่ปรากฏ
ได้เจ็ดขีดกินได้เจ็ดขีด
ฮะ บ่ทันพ่อโล
ย่างย่าง
พี่จุ๋ยเราสั่งนะแต่ว่ามันบ่ได้เจ็ดขีดนึงปรากฏ เออได้เจ็ดขีด
ขายตามขีด เขาเดียว
มึงก็วางในไปกรรม
อยู่น้ำตัวใสบนสองตัว
ของมึงวะ
ของรถของตัวใสยังวะ
อ๋อบ่ ครับพี่น้องคลิปนี้โอ้สุดยอดครับ มวนมวนน้ำกันครับพี่น้องครับ เพิ่นมาขายแต่ว่าเฮาไปหาซื้อได้แล้วนะครับเนาะ ไปหาซื้อได้เรียบร้อยแล้ว ได้น้ำใสสองตัว อันนี้ก็มีนี่ครับปลาอีกำโอ้ยงามหลายครับ ถึงนรกเข้านี่บ่
ครับ มีตัวนึง ซึ่งจะได้เสือ
เดี๋ยวสิได้อยู่มื้อนี้มื้อแรงนี่ปรากฏบ่ต้องถือ ผมบอกเลย ผมนะครับได้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง วู้มวนมวน ตากฝนกระทางวะ สุดยอด เตรียมนี่มิตรแนวเดียวพี่น้องบรรยากาศ ได้ปะ
ว่าหันได้เหรอก็มา
บ่ เอาวันนี้พบกับตาไทย เหมือนเดิมมานานหรือยัง มานานเอาปลาไปไว้กี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยเอาไว้เลย
เอาขึ้น ต่ำกว่ามาตรฐานแท้มือนี่
ยังไม่ค่อยได้
ไปไทยต่ำกว่ามาตรฐานครับมือนี่ น้ำแดงมือแรกครับปันตะลิงท่านครับพี่น้อง น้ำแดงมือแรกครับ มันมันสุขุสุขคนครับนี่ ของแท้ชั่วเฮานี่ โอ้มวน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 ครับพี่น้อง ผู้ใดได้ก็เอาผู้ใดเอาได้เอาได้เอาได้เอาแล้ว นี่เตรียม ได้กี่ไปท้ายดากเพิ่นบ่ท้ายดอกดากท้ายมึงป่านี่แหละ
เว้ยมาให้ดัก <laughs> คุณลุงเจ้าเฮ็ดไปทั่วได้ดักนะเขา
อุ้ยงามๆเลยครับ พี่น้อง สวยสวยสวย อันนี้เซียนโต้ง ผู้ซีดปรากฏกระซีดไปมือเลี้ยงขึ้นว่า นาสิเขาครับพี่น้อง เอาพี่น้องอำลาพระจากกันบ่อยากไกลจากหนาเวลาหักมาลัยเชี่ยนั้นได้หลายบ่
บ่ครับมันนี่ประมาณยัง
มื้อนี้ประมาณบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นเห็นด่วนมาไปเรียนเด็กหน่อยมาตัดผม
ฮะ
เด็กหน่อยมาตัดผมไปหาตัดผมแม่
เข้าโรงเรียนแล้ว
เขาเรียกได้มาเฝ้าตะเบียดอยู่นี่ได้ตัดได้เที่ยวบ่ผมอ่ะ
มันเป็นหยังเด้เด้มาเด้มาแท้เด้
โอ้เสียบ
ว้าย
<laughs> เสียบเฮีย
เซียนกับคนละเซียนตัวเจ้ากับเซียนหยังนี่เซียน
อ้าวได้อีกแล้วโอ้สามเบิ่งกูต้องบาทเดียวทำ บาทเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งนะครับยกขึ้นนะครับนี่ครับบาทสามครับ ยังให้ได้ถือครับ <laughs> อันนี้นาทีพระท่านพ่อสองชั่วโมงหรอกนี่เพิ่นเอา ฮะ ปรากฏบ่ได้อีกแล้วบ่
จับจับจับ ใช้เบ็ดจับให้เขาจับลองมึงดู
โอ้ได้ คือได้แต่ผู้เดียวแท้ฮะคือได้แต่
อ๋อ
ยังว่าแล้วว่าเราเรียนไม่กันจะใหญ่
ผู้เดียว <laughs> ขอเฮียวะ
ขอเนี่ยแหละ
นั่งใกล้กันอยู่คือว่าได้ท้องแก้วซั่นว่า
เออ บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดด่วนมากครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับโอ้อันนี้กับมันเลยเสียเพื่อนมัน โอ้พบพอกับบรรยากาศ ไปครับบ๊ายบาย